มีบางสิ่งที่เราไม่อาจมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า แต่เรากลับรับรู้ได้อย่างลึกซึ้ง ลองนึกถึงสายลมที่พัดแผ่วๆผ่านผิวหน้าของเรา เรามองไม่เห็นลมจริงๆ ใช่ไหมคะ แต่เรารู้ว่ามันมีอยู่ เรารับรู้จากการสั่นไหวของใบไม้ จากเสียงที่พัดผ่านหู และจากความเย็นที่แผ่วเบาสัมผัสบนผิวกายเรา หรือคลื่นวิทยุ คลื่นเหล่านั้นไม่มีใครเคยเห็นได้ด้วยตา แต่มันล่องลอยอยู่รอบตัวเราเสมอ และทันทีที่เราหมุนปุ่มไปเจอความถี่ที่ตรงกัน เสียงเพลงก็ปรากฏขึ้นมา เติมเต็มบรรยากาศรอบตัวทันที พลังงานในชีวิตของเราก็เป็นแบบนั้น มันอาจจะมองไม่เห็น จับต้องไม่ได้ แต่มันมีอยู่จริงในทุกที่ทุกเวลา ที่สำคัญคือมันมีอิทธิพลต่อทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา บางครั้งเพียงแค่เราได้อยู่ใกล้ใครสักคน หัวใจก็เหมือนรับรู้ได้ทันที ว่าเขาเป็นคนอารมณ์ดี สดใสและเบิกบาน หรือว่าเต็มไปด้วยความกดดัน เศร้าโศกและโกรธเกรี้ยว สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย แต่มันคือพลังงาน พลังงานที่คุณไม่เห็นด้วยตา แต่กำลังโอบล้อมและเปลี่ยนชีวิตของคุณอยู่ทุกวินาที ถ้าเราลองมองให้ลึกขึ้นอีกนิด เราจะเริ่มเห็นว่าโลกภายนอกที่เราใช้ชีวิตอยู่ทุกวันนั้น แท้จริงแล้วมันเป็นเพียงภาพสะท้อนของโลกภายในเราเอง ลองนึกภาพผืนน้ำใสๆในยามเช้า ผืนน้ำนิ่งสนิทราวกับกระจกบานใหญ่ สะท้อนท้องฟ้าสีฟ้า ต้นไม้เขียวชอุ่ม และภูเขาที่สงบเงียบอยู่รายรอบ ทุกสิ่งทุกอย่างชัดเจน งดงาม จนแทบแยกไม่ออกว่าอะไรคือของจริง อะไรคือภาพสะท้อน แต่ทันทีที่มีก้อนหินตกลงไป ระลอกคลื่นก็แผ่กระจาย ภาพสะท้อนที่เคยใสแจ่มชัด กลับเริ่มบิดเบี้ยว สั่นไหวและพร่ามัว ชีวิตของเราก็เป็นเช่นนั้นค่ะ เมื่อจิตใจสงบ โลกภายนอกก็ใสกระจ่าง เหมือนกระจกสะท้อน ทุกอย่างราบรื่นดูงดงามและเป็นธรรมชาติ แต่เมื่อภายในเราเต็มไปด้วยความกลัว ความกังวลหรือความโกรธ โลกภายนอกก็มักจะสะท้อนความรู้สึกเหล่านั้นกลับมาให้เราเห็นอย่างชัดเจน และบ่อยครั้งเรามักเข้าใจผิด เราคิดว่าปัญหาทั้งหมดเกิดจากโลกภายนอก เรามองหาคนที่ควรโทษ เราตัดสินว่าเป็นเพราะโชคชะตา หรือสถานการณ์ที่ไม่เป็นใจ แต่ความจริงแล้ว ต้นตอของความวุ่นวายเหล่านั้นมักจะเริ่มต้นอยู่ในผืนน้ำแห่งจิตใจของเราเอง นี่คือเหตุผลที่บรรดาครูบาอาจารย์และปราชญ์โบราณทั้งหลาย ไม่เคยพยายามไปแก้ไขกระจก พวกเขาไม่พยายามทำให้น้ำหยุดไหวด้วยมือ แต่สิ่งที่พวกเขาทำคือหันกลับมาปรับเปลี่ยนผู้ที่กำลังมองกระจกแทน เพราะเมื่อภายในสงบ ภาพที่สะท้อนกลับมาก็จะสงบงดงามเอง โดยไม่ต้องพยายามอะไรเลย มีนิทานเล่าว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชาวประมงคนหนึ่ง ทุกเช้าเขาจะพายเรือเล็กออกไปหาปลาท่ามกลางทะเลกว้างใหญ่ แต่สิ่งที่ทำให้เขาเหนื่อยล้าและหงุดหงิดที่สุดนั้น ไม่ใช่การหาปลา หากแต่เป็นคลื่นทะเล ทุกครั้งที่คลื่นซัดเข้ามา เรือของเขาก็โคลงเคลง ราวกับพร้อมจะพลิกคว่ำได้ทุกเมื่อ หัวใจเขาเต็มไปด้วยความกลัว ความโกรธและความเหนื่อยหน่าย เขามักจะพยายามหยุดคลื่นด้วยมือเปล่า บางวันเขาตะโกนด่าทะเลเสียงดังแข่งกับสายลม บางวันเขาพยายามพายหนีคลื่นอย่างเอาเป็นเอาตาย แต่ไม่ว่าเขาจะทำอย่างไร คลื่นก็ยังคงซัดเข้ามาไม่เคยหยุด จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาได้พบปราชญ์ชราผู้หนึ่ง ชายชรานั่งอยู่เงียบๆริมฝั่ง มองทะเลกว้างด้วยแววตาสงบ แล้วเอ่ยขึ้นเบาๆว่า เจ้าจะไม่มีวันหยุดคลื่นได้หรอก แต่เจ้าสามารถเรียนรู้ที่จะแล่นเรือไปตามคลื่นได้ ชาวประมงนิ่งเงียบไปชั่วครู่ ราวกับคำพูดนั้นพัดเข้าไปในใจลึกที่สุด แล้ววันนั้นเอง เขาก็เข้าใจว่า สิ่งที่ต้องเปลี่ยนไม่ใช่คลื่น แต่คือหัวใจของคนพายเรือต่างหาก นับจากนั้นเขาไม่โทษทะเล ไม่โทษคลื่นอีกต่อไป เขาหันกลับมาสงบใจ และเรียนรู้ที่จะรับมือกับมัน เขาเริ่มพายเรือไปตามจังหวะของทะเล ไม่ต้าน ไม่หนี แต่ประสานไปกับมันอย่างนุ่มนวล และเมื่อเขาทำเช่นนั้น ทะเลก็ยังคงเป็นทะเล คลื่นก็ยังคงซัดมาเช่นเดิม แต่หัวใจของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป หรืออีกเรื่องหนึ่งค่ะ ในตำราโบราณของตะวันออกได้เคยกล่าวเอาไว้ว่า ผู้รู้แจ้งไม่พยายามทำให้ผืนน้ำเรียบ แต่เขาทำให้ใจของตนเองสงบ แล้วน้ำก็จะนิ่งเองโดยธรรมชาติ คำพูดสั้นๆนี้แฝงด้วยความจริงอันยิ่งใหญ่ หลายครั้งเราพยายามจะควบคุมสิ่งที่อยู่นอกตัว พยายามทำให้ผู้คนเปลี่ยน พยายามทำให้โลกหยุดวุ่นวาย เหมือนกับคนที่พยายามใช้มือกดผืนน้ำให้เรียบ แต่ยิ่งทำน้ำก็ยิ่งกระเพื่อมมากขึ้น ผู้รู้แจ้งกลับทำตรงกันข้าม แทนที่จะต่อสู้กับสิ่งภายนอก เขาหันกลับมาทำใจให้สงบ เพราะเมื่อจิตใจนิ่ง ผืนน้ำแห่งโลกภายนอกก็จะสะท้อนความนิ่งนั้นกลับมาเอง นี่แหละค่ะ คือหัวใจของความจริง ต้นตอของทุกการเปลี่ยนแปลงไม่ได้อยู่ข้างนอก แต่มันอยู่ในพลังงานที่เราเลือกส่งออกมา และเมื่อเราหยุดพยายามแก้ไขโลกภายนอก แล้วหันกลับมาโอบกอดและปรับสมดุลพลังงานภายใน สิ่งที่อยู่รอบตัวเราก็จะค่อยๆ แปลเปลี่ยนไปเอง บางทีเรามักคิดว่า พลังงานเป็นเรื่องลึกลับ เป็นสิ่งที่อยู่ไกลตัวเกินกว่าจะเข้าใจได้ แต่ความจริงแล้ว พลังงานนั้นอยู่รอบตัวเรา และยังอยู่ในทุกๆการกระทำทุกๆความรู้สึก แม้แต่ในทุกๆความคิดเล็กๆ ที่เกิดขึ้นในใจเรานี่เอง ลองสังเกตดูดีๆนะคะ ทุกความคิดที่ผุดขึ้นมา มันไม่เคยหายไปเฉยๆ แต่ค่อยๆ ทอเส้นทางบางอย่างขึ้นในใจเรา ความคิดเล็กๆ เหล่านั้นจะค่อยๆ กลายเป็นความเชื่อ เมื่อเรายึดมั่นในความเชื่อใดๆ มันก็จะกำหนดการตัดสินใจของเรา และทุกการตัดสินใจก็จะผลักดันเราไปสู่การกระทำ สุดท้ายการกระทำนั้นเองก็คือสิ่งที่ก่อให้เกิดผลลัพธ์ในชีวิต ทั้งหมดนี้เหมือนห่วงโซ่ที่เชื่อมโยงกัน เริ่มจากสิ่งที่เล็กที่สุด เพียงความคิดหนึ่งเสี้ยววินาที แต่สามารถขยายออกไป จนกลายเป็นทิศทางทั้งชีวิตของเราได้เลยทีเดียว นี่คือเหตุผลว่าทำไมพลังงานที่เรามองไม่เห็น จึงทรงอิทธิพลอย่างมหาศาล และเป็นพลังงานที่กำลังเปลี่ยนชีวิตของเราอยู่ทุกลมหายใจ และถ้าพูดถึงพลังงานในมุมของความถี่ เราจะเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นไปอีกค่ะ เคยสังเกตไหมคะว่า เวลาเราอยู่ใกล้ใครบางคนที่อารมณ์ดี ร่าเริง ยิ้มง่ายทำไมเราถึงรู้สึกเบาสบาย สดชื่น และหัวใจเหมือนเปิดกว้างขึ้นโดยไม่รู้ตัว ในทางกลับกัน ถ้าเราเผลอไปอยู่ใกล้คนที่โกรธง่าย โมโหตลอดเวลา แม้เขาจะไม่พูดสักคำ เราก็ยังรู้สึกอึดอัด หนักอึ้ง เหมือนหายใจไม่ทั่วปอดอยู่ดี ทั้งหมดนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยค่ะ แต่มันคือพลังงานที่แต่ละคนกำลังส่งออกมา แม้เราจะมองไม่เห็นด้วยตา แต่หัวใจของเรากลับรับรู้ได้ทันที และไม่ใช่แค่คนรอบตัวเรานะคะ เหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน ก็มักจะสอดคล้องกับพลังงานที่เราถืออยู่ในใจเช่นกัน ถ้าใจของเราเต็มไปด้วยความกังวล ความกลัว สิ่งที่เข้ามาก็มักจะเป็นเหตุการณ์ที่สะท้อนความกังวลนั้นกลับมาให้เห็น แต่ถ้าใจของเราเปี่ยมด้วยศรัทธา ความหวัง และความรัก โลกภายนอกก็มักจะค่อยๆ ดึงดูดสิ่งที่สอดคล้องกับพลังงานเหล่านั้น เข้ามาในเส้นทางชีวิตของเรา นี่แหละค่ะ คือเหตุผลที่บอกว่า พลังงานที่คุณไม่เห็น กลับเปลี่ยนชีวิตของคุณได้จริง ๆ ถ้าเรารู้แล้วว่า พลังงานภายในคือผู้กำหนดชีวิตภายนอกของเราคำถามก็คือ แล้วเราจะเปลี่ยนพลังงานของเราได้อย่างไร คำตอบคือ มันเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ ที่เรียกว่า การรับรู้หรือ awareness เพียงแค่เราหยุด แล้วหันกลับมาสังเกตใจของตัวเองว่า ตอนนี้ฉันกำลังคิดอะไรอยู่ ความคิดนี้กำลังส่งพลังงานแบบไหนออกไป เป็นความกลัวหรือความศรัทธา เป็นความโกรธหรือความเมตตา เชื่อไหมคะว่า แค่การรู้ทัน ความคิดและอารมณ์ของตัวเอง ก็เหมือนกับจุดไฟส่องสว่างในห้องมืด ทันทีที่ความสว่างปรากฏ ความมืดก็ไม่จำเป็นต้องต่อสู้เลย มันหายไปเอง และเมื่อเรารู้แล้ว ขั้นต่อไปก็คือการฝึกใจให้สงบ ซึ่งไม่จำเป็นต้องซับซ้อนเลยค่ะ คุณไม่ต้องมีอุปกรณ์พิเศษ ไม่ต้องมีเวลาเป็นชั่วโมง แค่ลองนั่งนิ่ง ๆ หลับตาเบา ๆ หายใจเข้าลึก ๆ ช้า ๆ แล้วค่อย ๆ ปล่อยลมหายใจออกอย่างอ่อนโยน ทำเพียงไม่กี่นาทีต่อวัน คุณจะเริ่มสังเกตได้ว่า ใจที่เคยวุ่นวาย ค่อยๆ ผ่อนคลายลงทีละนิด และเมื่อใจสงบ พลังงานที่คุณส่งออกไปก็เปลี่ยนด้วย โลกภายนอกก็จะค่อยๆ สะท้อนความสงบนั้นกลับมาหาคุณเอ และสุดท้ายก็คือการเลือกพลังงานที่เราต้องการส่งออกไป ถ้าเราอยากให้โลกเต็มไปด้วยความรัก ก็เริ่มจากการส่งความรักออกไปจากหัวใจเราเอง ถ้าเราอยากให้ชีวิตเต็มไปด้วยความมั่นใจ เราก็ต้องเลือกที่จะยืนอยู่บนพลังงานแห่งศรัทธา แม้ในวันที่เรายังไม่เห็นผลลัพธ์จริงๆก็ตาม เพราะแท้จริงแล้ว จักรวาลทำงานผ่านพลังงานที่เราส่งออกไปในทุกๆวัน และพลังงานเหล่านั้นเองจะหวนกลับมาเป็นชีวิตที่เรากำลังใช้ชีวิตอยู่เนี่ยแหละค่ะ ผู้คนมากมาย เฝ้าหวังว่าโลกภายนอกจะเปลี่ยน หวังให้ผู้คนรอบตัวอ่อนโยนขึ้น ใจดีขึ้น หวังให้โชคชะตาเข้าข้างเราบ่อยกว่าที่เป็นอยู่ แต่ที่สิ่งที่น้อยคนนักจะรู้ก็คือ ต้นทางของทุกการเปลี่ยนแปลงนั้น แท้จริงแล้วอยู่ที่ใจของเราเอง ผู้ที่บรรลุการตื่นรู้ไม่ได้มีพลังวิเศษที่จะไปบังคับให้โลกหมุนช้าลง ไม่ได้ทำให้ฝนหยุดตก หรือทำให้ดวงอาทิตย์ส่องแสงนานกว่าเดิม สิ่งที่พวกเขาทำเรียบง่ายกว่านั้นมาก พวกเขาเพียงแค่เปลี่ยนสายตา และเปลี่ยนพลังงานที่ส่งออกมา เมื่อภายในเต็มไปด้วยความรัก ความสงบ ความเข้าใจ โลกภายนอกก็สะท้อนสิ่งเหล่านั้นกลับมาอย่างเป็นธรรมชาติ บางที ความลับของการตื่นรู้อาจไม่ซับซ้อนอย่างที่เราคิด มันไม่ใช่เรื่องของได้พลังพิเศษเหนือมนุษย์ แต่เป็นเพียงการเห็นความจริงว่า โลกที่เราเผชิญอยู่นั้น เป็นเพียงเงาสะท้อนจากพลังงานภายในของเราเอง และยิ่งเราฝึกใจให้แจ่มใส เบิกบาน สงบเย็น โลกภายนอกก็ยิ่งเปลี่ยนตามอย่างน่าอัศจรรย์ นี่คือเหตุผลว่าทำไมบางคนที่ตื่นรู้ถึงสามารถพลิกชีวิตจากความทุกข์แสนสาหัส ไปสู่ความสงบอิ่มเอมใจได้อย่างเหลือเชื่อ ไม่ใช่เพราะโลกภายนอกหยุดทดสอบพวกเขา แต่เพราะหัวใจของพวกเขาได้หยุดต่อต้านและเปลี่ยนคลื่นพลังงานเสียใหม่ เมื่อเรามองย้อนกลับมา สิ่งที่เปลี่ยนชีวิตเราได้จริงๆ อาจไม่ใช่สิ่งที่จับต้องได้เลยด้วยซ้ำ แต่มันคือพลังงานที่เราไม่เห็น พลังงานที่ซ่อนอยู่ในทุกความคิด ทุกความเชื่อ และทุกความรู้สึกเล็กๆ ที่ผ่านเข้ามาในใจ ถ้าวันนี้คุณอยากให้ชีวิตใหม่เริ่มต้นขึ้น อยากให้ความสัมพันธ์ที่คุณมีงดงามขึ้น อยากให้เส้นทางชีวิตของคุณราบรื่นขึ้น บางทีคำตอบอาจไม่ใช่การดิ้นรนไปเปลี่ยนแปลงโลกภายนอกเลย แต่มันเริ่มจากการหันกลับมาเปลี่ยนพลังงานภายในของคุณเอง เพราะทันทีที่ภายในเปลี่ยน โลกภายนอกก็จะสะท้อนการเปลี่ยนนั้นกลับมาเอง ราวกับผืนน้ำที่นิ่งสงบ ยิ่งน้ำสงบ ภาพสะท้อนก็ยิ่งแจ่มชัด งดงาม และนี่เองอาจเป็นกุญแจสำคัญที่สุดในการสร้างชีวิตที่คุณปรารถนา ไม่ใช่วันพรุ่งนี้ ไม่ใช่เดือนหน้า แต่มันเริ่มต้นได้เลยจากลมหายใจและพลังงานในใจคุณตอนนี้ แล้ววันนี้คุณกำลังส่งพลังงานแบบไหนออกไปสู่โลกใบนี้ ท้ายที่สุดแล้ว ชีวิตของเราก็เหมือนการเดินทางอันยาวไกล เต็มไปด้วยคลื่นพลังงานที่คอยโอบล้อมอยู่รอบตัว และบางครั้งเราก็หลงลืมไปว่า จริงๆ แล้วผู้ที่เป็นต้นทางของคลื่นนั้นก็คือเราเอง แต่วันนี้คุณได้รู้แล้วว่า พลังงานที่คุณเลือกส่งออกมา คือสิ่งเดียวกันกับพลังงานที่จักรวาลจะสะท้อนกลับคืนมาให้คุณ ดังนั้นขอให้คุณเลือกอย่างอ่อนโยน เลือกที่จะส่งความรักมากกว่าความกลัว เลือกที่จะส่งความเมตตามากกว่าความโกรธ และเลือกที่จะส่งความเชื่อมั่นมากกว่าความสงสัย เพราะทุกครั้งที่คุณเปลี่ยนพลังงานภายใน คุณไม่ได้เพียงแค่เปลี่ยนชีวิตของตัวเอง แต่คุณยังได้ส่งคลื่นเล็กๆออกไป คลื่นที่แผ่วเบาแต่ทรงพลัง และเมื่อคลื่นหนึ่งสั่นสะเทือน มันก็ไปแตะหัวใจของใครอีกหลายคน และค่อยๆเปลี่ยนโลกทั้งใบทีละน้อย ขอให้คลื่นพลังงานที่คุณส่งออกไปในวันนี้ เป็นคลื่นที่พาคุณก้าวเข้าใกล้ชีวิตที่คุณปรารถนาที่สุด และท้ายที่สุด ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนหรือกำลังเจออะไร จำไว้นะว่า คุณคือผู้เลือกพลังงานที่จะส่งออกไปสู่โลกใบนี้ แล้วคุณล่ะ วันนี้อยากจะเลือกส่งพลังงานแบบไหนออกไป ลองพิมพ์บอกไว้ในคอมเมนต์นะคะ